เกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ เพิ่มลิขสิทธิ์ของ Scania เข้ามานะครับ จะมีโชว์รูมเป็นของตัวเองนะ เหมือนกับเบนซ์นะครับ รุ่นที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น อาร์ สี่สองศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบ ก็จะมี สอง ตัวเนาะ ตัวธรรมดากับตัว หกคูณสี่ นะครับ สเปคเนี่ยเท่ากันนะ ราคาต่างกันแค่ หกเค นะครับ ผมจะซื้อรุ่น หกคูณสี่
Let's get started. Drive safe.
อันนี้จะเป็นภายในรถนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ตอนนี้คือ หนึ่งร้อยห้า นะครับ นิ่งเลยนะ นิ่งที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ การควบคุมเนี่ยรู้สึกว่ามันเบาๆดีนะ ตอบสนองค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยต้องลองไปขับเองเนาะ ถ้าใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับ ลองซื้อมาขับดูเป็นสายแบบชิลๆนะ ขับชิลๆได้นะครับ ไม่รีบไม่เร่ง ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไป สบายๆนะครับ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับ ลองอัปเดตมาขับกันได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า